แซมมี่อวดแฟชั่นท้าลมหนาว เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงนางแบบสาวแซมมี่คาเวล เพราะว่ามีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมนอกจอยังเป็นเจ้าแม่แฟชั่นด้วยล่ะค่ะ เพราะมักจะมีแฟชั่นแซ่บๆออกมาให้ติดตามกันตลอด เรียกได้ว่ายืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวเลย เพราะว่าเจ้าตัวมีรูปร่างที่ค่อนข้างเป๊ะ จึงใส่ชุดยังไงก็ได้ ได้ออกมาดูดีหมด ล่าสุดก็ได้ออกมาอวดแฟชั่นท้าลมหนาวอีกแล้ว งานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าแซ่บไฟลุกค่ะ เพราะว่ามาในชุดตาข่ายสีขาว ซึ่งข้างในใส่ชุดว่ายน้ำเอาไว้ งานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์แฟชั่นการแต่งตัวสุดแซ่บพร้อมแคปชั่นว่า Dancing to the Fire ซึ่งมีความหมายว่าเต้นรำท่ามกลางกองไฟ แฮชแท็กในไฟ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะชุดนี้แซ่บไฟลุกมาก เรียกได้ว่าความหนาวไม่สามารถทำอะไรสาวคนนี้ได้เลย เพราะว่ายังออกมาแต่งตัวโชว์ความแซ่บได้ตลอด ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ตอนนี้ก็กำลังมีละครอย่าง Club Friday The Series ตอน Unhappy Birthday ซึ่งกระแสตอบรับก็ดีมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสาวแซมมี่สามารถเล่นบทดราม่าได้ดีมาก ซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้ว ก็ยังมีแผนถ่ายละครสุดแซ่บด้วย เอาเป็นว่าจะได้ลงจอให้ติดตามกันเมื่อไหร่นั้น ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ